ไปติดตามดูความคืบหน้าสถานการณ์เมืองการบินภาคตะวันออก และการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา วันนี้ส่อแววจะไม่เกิดขึ้นแล้ว สถานการณ์เป็นอย่างไรไปติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ในวันที่เศรษฐกิจไทยกำลังมองหาโครงการเพื่อขับเคลื่อนประเทศที่จะสร้างอนาคตให้ชัดเจนขึ้น หนึ่งในโครงการที่ถูกจับตามากที่สุด คือโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก มูลค่า สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาทบนพื้นที่กว่า หกพันห้าร้อย ไร่ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาพื้นที่ EEC แต่วันนี้กลับกลายเป็นความเสี่ยงที่อาจจะหยุดชะงัก เพียงเพราะความล่าช้าและความไม่แน่นอนของภาครัฐ บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BA ผู้ถือหุ้นใหญ่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัด หรือว่า ยู ที เอ ได้ออกมาทุบโต๊ะ ผ่านนายพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของ BA ว่าหากรัฐบาลไม่ชัดเจนภายในหนึ่งเดือน มีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาและเรียกเงินลงทุนคืนกว่า สี่พัน ล้านบาท ยู ที เอ ซึ่ง BA ร่วมทุนกับ บี ที เอส และ สเต็ก กำลังหารือกันหนักว่าจะเดินหน้าต่อหรือจบเกมการเจรจากับภาครัฐ โดยประเด็นใหญ่ที่ทำให้ถึงทางตัน คือความล่าช้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนั่นเองครับโดยทั้งหมดถูกกำหนดว่าต้องคืบหน้าภายใน ห้า ปีหลังเซ็นสัญญา แต่จนถึงมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม แต่เพื่อให้โครงการยังไปต่อได้ ยู ที เอ เสนอปรับลดเฟสแรกจากการรองรับผู้โดยสาร สิบสอง ล้านคนต่อปี เหลือเริ่มต้นเพียง สาม ล้านคนครับ ซึ่งยังสอดคล้องกับตัวเลขผู้โดยสารจริงของอู่ตะเภาเพียง สี่แสน คนต่อปี และความสามารถปัจจุบันที่รองรับได้ สองถึงสาม ล้านคนต่อปี โดยต้องค่อยๆขยายไปสู่ หก ล้านคน และสุดท้ายกลับไปสู่ สิบสอง ล้านคนตามเดิม อย่างไรก็ตาม EEC มองว่า สาม ล้านคนไม่เพียงพอครับ ควรเริ่มที่ หกถึงแปด ล้านคน และแม้จะอนุญาตให้ทยอยเปิดได้ทีละส่วน แต่ติดเงื่อนไขใหญ่ คือการเมืองไทยที่ยังอยู่ภายใต้รัฐบาลรักษาการทำให้ไม่สามารถอนุมัติโครงการใหม่ได้ทันที นายพุทธิพงษ์ชี้ชัดว่าหากเงื่อนไขตามสัญญาไม่ถูกปฏิบัติ ยู ที เอ มีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาโดยไม่เสียค่าเสียหาย พร้อมขอคืนเงินลงทุนกว่า สี่พัน ล้านบาท แม้ไม่แน่ใจว่าจะได้คืนครบหรือไม่ แต่เป็นแรงกดดันครั้งใหญ่ที่มีต่อรัฐบาล บทสรุปแล้วเรื่องอู่ตะเภาไม่ใช่แค่โครงการสนามบินครับ แต่เป็นเครื่องบดพิสูจน์ความสามารถของรัฐบาลไทย ในการผลักดันโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่มีขนาดใหญ่ หากยังปล่อยให้ยืดเยื้อความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศจะสั่นคลอน และ EEC ที่ถูกหวังให้เป็นฐานเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ อาจสะดุดตั้งแต่ก้าวแรก สำหรับ BA และพันธมิตรพร้อมร่วมลงทุนครับ แต่ก็พร้อมถอนตัวหากรัฐบาลยังไม่ให้คำตอบที่ชัดเจนในเร็ววัน เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเสี่ยงเล่นเกม แแต่คือการลงทุนที่วัดชะตาเศรษฐกิจของประเทศไปพร้อมๆกัน หากรัฐบาลไม่เร่งตัดสินใจแล้ว เราอาจจะต้องบอกลาเมืองการบินอู่ตะเภาที่เคยถูกวาดฝันให้เป็นศูนย์กลางการบินระดับภูมิภาคไปอย่างน่าเสียดาย